วันนั้นผมมันจับมาเองเลยนะ
อะไร
เอาตัวที่มันฉ่ำๆที่มันแห้งๆอ่ะน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะ
ตัวอ่อน
อืม
นี่ครับครั้งครั้ง
อ๋อ
โอ้กินไม่ได้
ที่สองในชีวิตครั้งที่สองในชีวิต
อ๋อ
โอเค สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel นะคะทุกคน นี่ ภูมิใจกับน้องชายอยู่ น้องชายมันไปตีต่อมา
อ๋อ ล่ะ
ไปดูได้ที่ช่องยิ้มน้อยเลยนะคะทุกคน อืมนี่
แล้วเมนูหายากแบบนี้มาถึงมือหวานเจี๊ยบแล้ว
โอ้โห มันต้องทำเมนูกับแกล้มแล้วล่ะค่ะทุกคน
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ถูกไหม น้องที่แคมป์อ่ะ เขาบอกว่าเขาจะแกงหน่อไม้ส้ม
อ๋อ
แต่เราก็จะแบ่งเป็นเมนูกับแกล้มนิดนึงด้วยแบ่ง
นะ นี่
บรรยากาศมันได้มาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่
ไล่
มืดไปหมดเลยในกล้องยังมองเห็นท้องฟ้าเลยว่ะ
และนี่นะคะ เราก็มีลูกชิ้น
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ด้วย
อันนี้ลูกค้ามาขายลูกชิ้น
ใช่
อันนี้ก็กับแก้มเหมือนกัน
แม่ค้า อ๋อโอเค
ใช่ อืม อันเนี้ย อันนี้ได้กินก่อนไงอันนี้ได้กินทีหลัง
อืม
อันนี้คือว่า
อันนี้เมนูหายาก
มันตาย
ตัวต่อ
ตายยังคะพี่
ตายแล้ว
ตายหมดแล้วเป็นตัวอ่อนพี่เจี๊ยบ
กินดิบๆได้ไหมอะ
กินได้พี่กินไปสองสามตัวแล้ว
บางตัวสุกแล้ว
จริงเหรอ
เออ
อืม
ลองกินดิพี่
เอานี่ไง
มันยังไงอะ
มันมัน
เออเจยังกินแล้ว
รสชาติเป็นยังไง
เหมือนข้าวโพดอ่อน
อืม
จริงเหรอ
จริง
แต่ถ้ามันยังไม่นึ่งไม่ติ่งอ่ะ ข้างในมันยังเป็นน้ำไง
อ่า
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องมาเอาไปทำให้มันเหนียวก่อน
ใช่
รอแบบรอกินตอนที่ว่าสุก
Okay.
ได้ได้ได้
ดีกว่า
อ่ารอชิมรออ่ารอชิมรอ
ลูกชิ้นไหมแล้ว ลูกชิ้นไหมแล้ว
ชิม
เอ้า
ก่อนอื่นต้องทำอะไรครับ
ล้างก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเอาออกมาใหม่ๆเลย นี่
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไร่
เอาออกมาจากรัง
เราก็จะแบบนัวนัว
ไล่ ถูกต้อง
มัวมัวหน่อยมืดด้วยเพราะว่า
ใช่มืดด้วย
แสงไฟโดนตัดขาดจากการเอาต่อมานี่แหละ
เราก็ต้องยกความดีให้เขาแหละ
<laughs> อ่า
เพราะว่าเขาอุตส่าห์ไปไอ้ล่าตัวต่อมา แล้วก็เวลาตอนกลางวันน่ะ
อ่า
มันก็จะมาคุกคามเรานิดหน่อย
ใช่ใช่เรา
คือมันทำให้เราปัดไปปัดมาแล้วก็มันอาจจะ
เรา
เออเขาเรียกอะไรนะ
ต่อย
ในเหล็กใน
เลขใน
อ่านี่นี่นี่โอ้โหกองเชียร์
มันน่ะ เออ นี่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 สุดยอดสุดยอดกองเชียร์
เราก็เลย
ใช
จัดการเขาหน่อย
่ ถูกต้องเราก็เลยแบบว่า
อ่าอ่าอ่าเพื่อให้คนที่มาเที่ยวที่
ไล่เขามาแบบ
อาณาจักรออสบ้านไร่เขาปลาแปบมีความปลอดภัยมีความสะดวก
ไม่โดนต่อย
ถูกต้อง ไม่โดน
สบาย
เออ ไม่โดนต่อยนี่ไง ไอเจเป็นคนบอกไม่โดนต่อย
อ่า ฝากไว้ก่อนด้วยก่อนที่จะไปทำกับข้าวกันฝากเพจ
Okay.
ออนอยู่มา
เออ
อาณาจักรออสบ้านไร่เขาปลาแปบไว้ด้วย
ใช่
มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลยอ่ะ
โคตร โคตรมันอ่ะทุกคน
วันเนี้ย <laughs> กิจกรรมเยอะมาก
ใช่ มา เราก็มาถึงวิธีการล้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ระบบอะไรมันยังไม่พร้อมมากเราก็ใช้แบบบ้านๆเลย
ใช่ ถูกต้อง
ล้าง
ล้างก่อนนะ
ก่อนอื่นเราล้างก่อนเลยเราต้องล้างเกลือไหมอ่ะ
ยังไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมโอ้มืดหน่อยนะครับทุกคนขอโทษด้วย
เสียดายไม่ได้ถ่ายแบบ
เฮ้ยถ้าล้างนี้ก็สะอาดหมดเลยสิ
เอาทำไมอ่ะ
มันล้างสะอาดขนาดนี้เลยเหรอ
สะอาดอะไรดีแล้ว
โอ้
เออ
ซาวน้ำซาวขี้เถ้าซาวอะไรมันออก
เออ
เออ
ปกติเขาล้างด้วยแป้งมันนะ
จริงป่ะ
อ่าเขาใช้แป้งมันล้างนะ
หรอแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ในป่า
อืม อืมแล้ว
ตอนนี้ไร่เราก็เหมือนป่า
เราเอาแป้งเธอไปก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวรอครับลุงบุญเดี๋ยวรอชิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอีกตัว
อะไรครับนี่พกใส่กระเป๋ามาเลยเหรอ
เก็บ เออเขาเรียกว่าลูกหลง
อะไรครับ
นี่
โอ้ย โอ้เอาเอาเอาคุ้มคุ้มคุ้ม
นี่นี่กระดึบหนีออกมาเลยนะเนี่ย
จริง
นี่กระดึบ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 
ตัวสุดท้าย
จริง โอ้
เออตัวสุด
ผมไปตามล่าจากรังมา
โห
ตัวสุดท้ายของวงตระกูล
โอ้โห
เนี่ยนี่ถ้าตัวนี้รอดไปแล้วเราเราแล้วจบชีวิตแน่
โหดมาก อ๋อ
มันตามล่าเรา
ใช่
นี่เราเอา
นี่แหละตัวนี้แหละตัวสำคัญ
ทำไมมันดุจังวะ <laughs> ปล่อยลงไปเลยจุ๋ม
ทำไมเราโหดร้ายกันอย่างนี้ มืดหน่อยนะทุกคนขอโทษด้วยนะ
รีแสงรีแสงเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบจัดการให้
สว่างยัง
สว่างจ้า
โอ้สว่างจ้าเลย
อันนี้คุณเคยทำไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่
คุณเทยคุณเทย
มีแต่พ่อทำให้กิน
หรอ
ใช่
นี่ครั้งแรกเลยปะเนี่ย
เราไปนึ่งก่อนใช่ป่ะเอานึ่งก่อนป่ะ
แล้วเดี๋ยวใครละ
นึ่งแล้ว
อันนี้นึ่งแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวจะไปนึ่งอีก
ไม่เดี๋ยวไปนึ่งอีกรอบนึง
อ๋อ
เพราะว่ามันยังไม่สุกบางตัวมันยังไม่ได้นึ่งไม่แล้วใครจะเป็นอาจารย์ให้คุณเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อมันมีพี่เขาอ่ะ
พี่เขาเซียนมาก
เออเรื่องการทำอาหารอ่ะ
ฮะ คำว่าเซียนกับเซียนนี่มันเป็นเส้นบางๆเองนะ
อ๋อเซียนอ่ะแต่คนเซียนอ่ะนั่งอยู่แถวนี้
เออเฮ้ย
มือหนึ่งเลยผมบอกให้
เลขมืออ่ะ
อีกมือหนึ่งก็ตีปัดต่ออยู่เด็
ล้างล้าง
เยอะมาก
โอ้อ่ะพี่เจี๊ยบ
ดูดิทุกคน
จานเคยไหมครับเคยจานเคยทานไหมครับ
นี่
เนี่ยจะเคยก็ตอนนี้แหละ
จะเคยก็ตอนนี้แหละ
ไม่กลัวมันต่อยเหรอ
มันกินได้
มันตายแล้วมันไม่ต่อยเหรอ
ไม่เดี๋ยวตัวใหญ่เราคัดไม่คั่ว
คั่วต่างหาก
ได้เหรอ
ได้
โอ้ยเหี้ยพิษมันน่ะไม่มีพิษเหรอ
มึงไม่กินแล้วมึงจะโวยวายทำไมเนี่ย
มึงไม่กินแล้วมึงจะโวยวายทำไมเนี่ย
คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน
กลัวเป็นห่วงคนอื่นนะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไร
เหรอ
เออ
คือพิษตัวไฟก็ไปหมดเหรอ
ใช่
กลัวจะเคยแบบเคยครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกก็ครั้งเดียว
แล้วไม่มีโอกาสเคยครั้งต่อไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่เจี๊ยบขออนุญาตล้างตัวต่อก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำวิธีการทำกันต่อต่อไปนะคะทุกคน
อ่า
Six hours later.
ขั้นขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
เสร็จแล้ว นึ่งนะคะทุกคน
นึ่งให้มันสุกก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
ให้ตัวมันเต่งเหรอ
ถูกต้อง
เอาง่ายๆเลยก็คือนึ่งให้สุกกันแหละ
นึ่งให้สุกก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำเมนูต่อไปคือเมนูอะไร
เดี๋ยวเราจะนึ่งให้สุกแล้วเอาไปแกงหน่อไม้
บอกเลยนะผมมาจับมาเองเลยนะ
ใช่อะไร โอเครู้เรื่องน้องชายพี่นี่น้องชายน้องชายจับมาเอง
นี่
นี่
นี่นี่นี่
พี่เจี๊ยบลองชิมดิที่เขาที่เขาทำ
ไปขอลองหน่อยเถอะ
ตัวเดียวพอ
ทนไม่ไหวจริงๆตัวอ่อน
เอาตัวที่มันฉ่ำๆที่มันแห้งๆอ่ะน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะมันจะสุก
ไม่ไหม้ไม่ไหม้เอาไหม้เยอะๆไหม้เยอะ
เอออย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ๆนี่ครับครั้งครั้งที่สอง
อ๋อ
ตัวกินไม่ได้
ในชีวิตครั้งที่สองในชีวิต
ตัวกินไม่ได้
อ่ะครึ่งตัวก็ได้ไว้นะเนี่ยผมมาจับมาเองเลยนะ
อะไร
เอาตัวที่มันฉ่ำๆที่มันแห้งๆอ่ะน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะ
ตัวอ่อน
อืม
นี่ครับครั้งครั้งที่สองในชีวิตครั้งที่สองในชีวิต
ตัวกินไม่ได้ เดี๋ยวปวดท้อง
เฮ้ยรู้เรื่องป่ะน่ะ
เฮ้ย
รู้เรื่องป่ะ
มันอ่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
มันนี่มันมันอยู่แล้ว
อืม
ไปไปไปนั่งชิมช่องหวานยิ้มน้อยไป
มันมันอ่ะ มันไม่
ไป
มันไม่กรอบอ่ะ
ตัวกินได้เหรอ
เขากินได้เขาไม่ได้แพ้
เหรอจริงเปล่า
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปากเป็นแองเจลิน่าเลย
เนอะ
นี่นี่นี่
อุ้ยน่าฉา
ไปพี่เจี๊ยบทำเมนูเราต่อ
แดกกุ้งแดกปูดีกว่าไอ้เหี้ย
เหมือนในนี้เลยว่ะ
กุ้งก็กินไม่ได้ไหมอ่ะ
แมงกินูนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปคุยกันสองคนเลยขั้นตอนต่อไปก็คือนึ่งครับทุกคนไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปรอดูว่าพี่เจี๊ยบจะเอาไปแกงส้มแล้วหน้าตาเป็นไง
ไม่ได้
โอเคนึ่งให้สุกปิดฝาไว้ สวย
ปิดฝานึ่งสักให้สุกประมาณสิบห้านาที
โอเค
พี่
ดูดิว่าสุกหรือยังอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
คนท้ายชัดๆเลย
โอ้โห มันเต่งมันอวบมันตึงมากเลย
ทำไมไม่เปิดแก๊สอ่ะ
ปิดแล้วดูดิ
ในในถังนะคะ
เห็นไหมครับทุกคนโอ้โหนี่พอนึ่งแล้วมันเต่งเหมือนรถด่วนเลยอ่ะ
โหนี่ดูดูดู โอ้เออมันเป่งว่ะ
เห็นป่ะ
มันพอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนคนฉีดนมเข้าไปในตัวมันเลยอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ก็เปรียบเทียบนะ ต่อไปทำอะไรจ๊ะแกงส้มหน่อไม้เปรี้ยวเหรอ
หน่อไม้เปรี้ยว
อ่าตอนนี้ได้หน่อไม้มาแล้วพริกแกงนี่เข้าทางเราเลยดิ
ใช่
เป็นพริกแกง
พริกแกงส้มใต้
พริกแกงส้มเหรอครับพี่นั้น
แกงใต้ครับ
อันนี้เป็นเครื่องแกงส้มปะ
อ๋อพริกแกงเผ็ดส้มส้ม
อ๋อแกงเผ็ดแกงเผ็ดโอเคโทษทีโทษที อ่ะตอนนี้เราแบ่งแบ่งมาหนึ่งถ้วย
นี่ เอาพริกแกงหนึ่งช้อนนะคะทุกคน
ขั้นตอนการทำก็เหมือนแกงหน่อไม้เลยเราละลายเลยไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ละลายเลยเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ไม่ออกนะ
ใส่เลยนะคะ
อืม
ช้อน
อันนี้พี่เขามาทำโคกหนองนาให้ช่อง
ใช่ก็มาทำให้ทุกคนได้สนุกสนาน
ให้ไออาณาจักรOzเนี่ยครับเขามาตั้งแคมป์อยู่กับเราสองอาทิตย์ เราก็เลยมาที่นี่ก็ได้ใช้ของใช้เครื่องครัว ครับ ไม่เผ็ดก็ใส่เพิ่มครับเพราะเดี๋ยวใส่
ไม่แต่พริกแกงมันได้แล้ว
เหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
แต่หมายถึงว่าพริกอะมันไม่เผ็ด
อ๋อโอเค
ใส่หน่อไม้นะคะทุกคนเพราะว่าตัวต่อเรานึ่งแล้ว
อ่า อ่ะ
ใส่เลย ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะให้หน่อไม้มันสุกแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน
อ่า
หน่อไม้สุกแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะคะทุกคน
โอเคปรุงรสเลยครับเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
ใช่ก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มไปก่อนนะคะก็ค่อยเติม
อ๋อ อืม
น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนเลยทุกคน ใส่ไปเลย ผงนัวนะคะทุกคนหนึ่งช้อนชาพอ
โอ้โหผงนะโอ้โหไม่เป็นไรใส่เยอะอร่อยเยอะ เสร็จแล้วก็
แล้วก็ เพิ่มเปรี้ยวนิดนึงนะคะทุกคน
อ่าดันดัน อ่านั่นแหละครับ แจ๋ว อ่าถ้าได้ทีนี้ก็เดี๋ยวใส่ต่อเลย
เดี๋ยวขออนุญาตชิมรสก่อนนะคะทุกคน
เป็นไง
อืม นี่
ได้แล้ว
ใส่พระเอกของเรานั่นก็คือตัวต่อ โอ้
ตัวต่อพอไหม
ตัวต่อ อืมคิดว่า ขออีกนิดนึงนะคะ
อืม อ๋อโอเค อันนี้เราก็สามารถ ตักเสิร์ฟได้เลยไหม
ตักเสิร์ฟได้เลยแต่ขอชิมรสอีกนิดนึงเพราะว่ามันแปลกๆไงไม่รู้ อ่ะ อันนี้จะเป็นออกแนวแกงป่านะคะทุกคนนี่อุ้ยติ่งมากเลยคุณดูดินี่
แจ๋วปิดแก๊สเลยไหม
ดูพริกไทยไหม
อ๋อใช่ใส่พริกไทยอ่อนด้วยเพิ่มความหอม เนี่ยใส่ไป
พอไหมพอแหละเนาะ
พอละ
Okay.
อือหื โอเคไปอ่ะ
ไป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 ให้ทุกคนชิมกัน
โอ้โหครัวในป่าครับไม่รู้ว่าจะขาดเหลืออะไรบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์ชิมก่อนเลย
คนละ
ฮะให้ผมชิมก่อนเลยเหรอ
ได้อาจารย์เปิดหัวเยอะ
เติมน้ำมันก๊าซให้อาจารย์อยู่แป๊บนึง
อ่าลองเลยจัด
อาจารย์ครับอาจารย์ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่กว่า
อ่า
แม่ก่อน
อ่าอ่า
เอาละที่บ้านเกลียดกันละ
ผู้ใหญ่กว่า
ลองชิมดูหน่อยว่า
แม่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 เอาแม่เปิด
อะไรนี่อะไรครับ
ต้องคนดี
เดี๋ยวขออยู่คนฟังให้แล้วนะมันคืออะไร
อันนี้ แกง
แกงส้มตัวต่อ
ไม่ใช่แกงส้มดิ
แกงป่า
แกงเผ็ดหน่อไม้
แกงส้มเลโก้ ตัวต่อเลโก้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่า
เปรี้ยวไหมแม่
หน่อไม้ไม่ค่อยเปรี้ยว
เพราะหน่อไม้ล้างสองน้ำ
ใช่
เป็นไงแม่
อ๋อ
อ่าเอาวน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 เจ้าภาพวนเจ้าภาพวนเจ้าภาพ
เอาช้อนคุณเอาช้อนมาอีกเอาช้อนเอาจานมาอีก เอาช้อนมาอีกเอาช้อนใหม่
อ้างั้นก็ต้องลุงเก่ง
อ้าว
พยักร้ายหน้าหยกของเรา
เป็นไงฮะอร่อย
ยัง
<laughs>
อันนี้คืออะไรครับแกงส้ม
แกงป่า
แกงหน่อไม้เปรี้ยว
หมอเปรี้ยว
ไม่ควรไม่รู้ไม่ควรทำส่งๆไป <laughs>
ผมกินกับข้าวอร่อยมากครับ
โอ้โห
ข้าวมา
เป็นไงครับ
ยืนยัน
อืม
ตอนตอนนี้หลังครัวโดนขโมยแล้วฮะหลังครัวโดนขโมย <laughs> กล้องเห็นฮะ
ต้องมีต้องมีต่อ
อร่อยใช่ไหมครับ
กินตัวต่อกินตัว
ต่อ
อันนี้มีข้าวมีไข่เจียวหน่อยนะโอ้โหครบครบเลยเนี่ย
อืม เป็นไงครับเอาแล้วออกแนวหิวข้าวเมนูแปลกนะครับเนี่ย
ถึงอาจารย์ครับ
อาจารย์
โนหนึ่งแห่งโคอโลอาโครงการโคกหนองนา
เลสซิ่ง
อาณาจักร Oz
อ่า
จะย้ายมากิน จะมากินจะมานอนอยู่อาณาจักร Oz เนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ยโครงการ
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มามาเที่ยวอยู่กับพวกผมเลย
เออ อ่าฮะ ไหมหมดไหมแต่สองให้สอง
มองเห็นมองเห็น
อืม
เป็นไงคะอาจารย์รสชาติ
อร่อยมันกว่าเป็นต่อ
มันกว่าเป็นต่อ
รสชาตินี้ข้าวข้างเข้าเลยใช่ไหมครับ
ข้าวต้องเข้า
ไม่ข้าวขอรสหวอแล้วกัน
อ๋อรถหวอโอ้
อ๋อ
เอาละครับอร่อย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 
เป็นไงครับโดยรวม
คุณชิมน้ำไหม
ใช้ได้
confirm confirm
อ่า
อ๋อไม่เอา
อ่าหน่อยหนึ่งก็ได้หน่อยหนึ่งหน่อย
ไม่เอาเลย
อ่าอ่าโอ้โหนี่
หนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง ซดน้ำมากัน
น้ำ
ไปเรียกไปเรียกมา
เป็นไงฮะ
เออ
โล่งคอนะ
เอารถมาเลยไปเก็บ
รสชาติมัน
มันเหมือนแกงส้มใต้
ใช่
เหรอ
อืมเด็ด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 
เนื้อลิ้นแข็งลิ้นแข็งไม่ใช่
ลิ้นแข็งหมดแล้ว
ว่ามีพิษแล้ว
แทงหมดแล้ว
โมโมลองลอง
โมลองไหม ลองไหมละโม
ดูหน่อยนี่ว่า
มันหน้าตามันจะได้เลย
รสชาติเป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เป็นไรเนี่ยอาจารย์อาจารย์ปวดหัวแล้วเงี้ยเงี้ย
อาจารย์ถูกใจแล้วอ่ะ
พิษขึ้นสมอง
หน้าตาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแกง
เหมือนมีหนอนอ่ะ
เออเหมือนหนอน
อืม
เอ้ย
ตกไปอ่ะ
อ๋อ
ก็หนอนแหละ
ตัวอย่ากินเยอะนะ
ฮะ
โรงพยาบาลอยู่ไกล
กินได้
มันคือหนอนอ่ะ
กินได้
มันคือหนอน
เมนูแปลกไม่เคยกินเหมือนกันนะพี่พี่นัทบอกให้ทำ
ใช่
เดี๋ยวผมลองดูกันดีกว่าลองดูเมนู
เป็นไง อร่อยอร่อยไหม
นี่ตัวอ่อน
มันมันอ่ะ ใช่นี่คือ signature ของมันเลยคือความมัน
ต่อมันมันมากเลยอ่ะ
นี่
อร่อย
โอเครู้เรื่อง
โอ้โหใช่แล้วล่ะ
อ่ะ ไปครับจบไป
นี่สำหรับ
กับเมนูแกงส้มเอ้ยไม่ใช่แกงหน่อไม้เปรี้ยว
แกงส้ม แกงหน่อไม้เปรี้ยวตัวต่อนะคะทุกคนนี่
เอาวางบนโต๊ะเลยวางบนโต๊ะเลยอ่าจะได้แก้มันต่อไป
สำหรับอี พี นี้ก็เอ่ออึกครึกครื้นนิดหน่อยครื้นเครงนะคะ ในไร่ของปลาแปบนะคะ ขออนุญาตไปทานตัวต่อก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่ อี พี หน้ามาดูว่าพี่เจี๊ยบจะทำเมนูอะไรอีกสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ว่าชาวบ้านเขาเก็บ